แอมแอมโยโย่นะครับสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือนะครับอยู่กับผมอีกแล้ว HJM เนาะก็วันนี้นะครับผมมาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกมหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับน่าจะเป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวเพราะว่าผมเนี่ยจะมารีวิวของทางด้านไอ้กล่องที่35 บาทนะครับว่ามันมีความคุ้มหรือเปล่านะก็สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ผมว่าซื้อเนี่ยไปเนี่ยอาจจะเกิดได้เลยนะไม่อาจเกิดอาจจะมีจี้เล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะว่ามันมีจี้อะไรบ้างนะไอ้แพ็คนี้นะก่อนที่จะซื้อแล้วกันนะครับโอเคอัตราการสุ่มไอเทมฮะ คือในกล่องเนี่ย มันจะมีปืนหมัดสวิกนะครับเปอร์เซ็นต์ drop อยู่ที่ 0.15 นะครับไอจี้ตามหน้าปกเนี่ยมันจะเปอร์เซ็นต์ drop อยู่ที่ 0.015 นะครับจะเป็นปืนหมัดสวิตปืนหมัดราชาที่ถูกในประเทศแล้วก็เป็นแพนบอร์ดนะครับอุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้าและต่อมาครับที่รองลงมาเนี่ยจากพวกนั้นก็คือจะเป็นค้อน teleport จะอยู่ที่ 0.145 นะมีดปลาดาวกระจายจะอยู่ที่ 0.45 นะฮะแล้วต่อมาเป็นอุปกรณ์เครื่องขยาย super dimension นะจะอยู่ที่ 0.145 เหมือนกันนะและต่อมาครับรองมา 1% เนี่ย <coughs> โอ้ยขันคอจะเป็นซุปเปอร์คาช้างนะครับรถบัสตามใจฉันนะอยู่ที่1เลยนะ อุปกรณ์เขียนแบบ UFO นะจะอยู่ที่ 1% นะครับแกนแม่เหล็กคิตตันเนี่ย จะอยู่ที่ 2.5 นะปืนฟองไข่มุกอยู่ที่3นะครับรถตำรวจจะอยู่ที่3มีอโลฮาจะอยู่ที่4นะครับอุปกรณ์เขียนแบบจรวดจะอยู่ที่ 4%แล้วก็เป็นเขียนแบบสวรรค์ผู้พิชิตจะอยู่ที่8นะครับไกด์ก็8วันฮาลา8ราชาดับเบิล8หมีแชมเปี้ยน8นะครับป้ายไม่ขาย8เทโมลีนอัลต้าอิเล็กทรอนิกเนี่ยก็อยู่ที่8นะฮะรองเท้ากระโดดสีทองก็คือ8นะครับสเก็ตจรวดก็คือ8ที่เหลือเนี่ยจะเป็น 8% หมดผมอยากจะได้ป้ายไม่ขายสักหนึ่งอันน่ะจะได้หรือเปล่านะที่ผมเติมวันนี้นะครับก็คือจะมาหาป้ายไม่ขายนั่นเอง ก็ส่วนเวนนี้นะครับใครที่ทำนะปิดมาแล้วเล่นเป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้นะส่วนผมเนี่ยน่าจะไปรอเว้นอมดาวครับเว้นจี้เนี่ยต้องรอดูว่ามันน่าทำขนาดไหนเนาะ เห็นน้องๆผมแบบสุ่มตอนที่แบบว่าตอนมันบั๊กมั้งตอนที่แบบว่าสุ่มออกครับสุ่ม 2,000 อ่ะได้ S 7 ชิ้นได้ A 7 ชิ้นอ่ะเอ้ไม่ใช่ดิได้ A บวก7ชิ้น S แล้วก็ A 7 ชิ้นนะครับเกือบแลกได้แล้วมั้งผมว่านะน่าจะแลกได้จี้หนึ่งแล้วอ่ะนะครับ กิจกรรมของอีเวนต์นี่เป็นลากอนเนาะนะครับผ่านๆไปเพราะว่าผมไม่ทำอยู่แล้วมาซื้อเลยเปิดเลยนะ จัดไป ก็คือเว้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเว้นที่ ถ้าไม่ตังหนาจริงจะทำนะครับเพราะว่าถ้าจะเอาเนี่ยผมว่าเอาให้สุดดีกว่าตัวละครอ่ะไม่สุดแต่มันก็จะเล่นแบบ ทะแม่งทะแม่งนิดนึงเนี่ยอันนี้มันจะซื้อได้รู้สึกว่าอ๋อซื้อได้1ครั้งต่อวันเนาะอันนี้นะครับก็สามารถมาซื้อได้ใครที่แบบว่าเหลือๆก็มาซื้อแล้วกันครับผมนี่คือ35 บาทก็เปลืองนะ อ่ะ แล้วช่วงนี้คือมีได้100เพชรเลยจากลูกบาศก์เพชรนะครับก็คือช่วงเนี่ยเอาลูกบาศก์มาหมุนผงเอาผงได้นะเพราะว่ามันมี นี่เห็นปะเปิดทันทีฟรีนะครับ2ครั้งเนาะก็คือเอาลูกบาศก์มาหมุนเอาผงได้นะผมก็เอามาหมุนประจำนะครับตอนนี้คือ รีบหมุนแล้วเพราะว่ามีดูวิดีโอไงก็ดูไปนะ บอกไว้ก่อนเนาะแล้วก็ มาดูจี้กันดีกว่าฮะจะเป็นจี้อะไรเนาะคลิปนี้ก็เป็นรีวิวเผื่อใครที่ยังไม่ละเอียดนะครับก็ ดูจากคลิปนี้ได้เนาะว่ากิจกรรมต่างๆเป็นยังไงบ้างครับที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็อันไหนคุ้มเนี่ยผมก็จะบอกในคลิปนี้ไปเลยเนาะนะครับพร้อมรายละเอียดต่างๆในการอัพ patch นี้นะโอเคมาแล้วมาเปิดกันดีกว่าครับเพื่อนและของที่อยากได้เนี่ยผมจะเปิด อันกลางแล้วกันครับเอ้ยผมจะเปิดอันซ้ายกับอันขวาเนาะอย่างละอันก่อนนะครับแล้วก็เปิดพร้อมกัน3อันนะอ่ะอันแรกครับ เป็นปืนอันนี้น่าจะ 8% นะครับปืนเขียนแบบผู้พิชิตเนาะ อ่ะไปขายได้ไหม แล้วเป็นรถตำรวจครับโอ้โหเปอร์เซ็นต์น้อยเนี่ยนะ และมาครับ3จี้ขอเป็นป้ายไม่ขายเปิดตรงปอปาและกดไป โอ้โห เชี่ยเกลือจัดเลยคือ ถามว่าเปอร์เซ็นต์อันไหนน้อยสุดแต่ผมไปดูแล้วกันนะอันนี้คู่มือไกด์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ตำรวจรถตำรวจจับนี่เท่าไหร่วะ แต่คือผมอยากได้ไกด์เอ้ยไม่ใช่ได้ไกด์เว้ยอยากได้ป้ายไม่ขายเว้ยผมตามหาป้ายไม่ขายนะแต่พรุ่งนี้อาจจะเติมต่อนะ รู้สึกว่า รถตำรวจดักจับอยู่ไหนอะ รถตำรวจอยู่ที่ 3% โอ้โหได้ 3% เฉย ที่เหลือผมเนี่ยคือได้4เนาะได้4ไม่ใช่ดิได้ 8% หมดเลยนะครับที่เหลือกากาหมดเลยนะครับ อยากได้โอ้โห ได้ป้ายไม่ขายแค่ชิ้นเดียวเองอ่ะเว้นนี้ครับก็เป็นเว้นอัปเดตใหม่เนาะผมจะอัพกิจกรรมให้ฟังกันแล้วกันนะครับก็จะเป็นการเล่นแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนะครับแล้วก็เป็นการกรอกโค้ดเชิญเพื่อนเนาะอันนี้ผมโค้ด6อันแล้วนะก็สามารถมาใส่ได้ 94EB71 นะครับและอันนี้คือเป็นการล็อกอินนะครับครบถึง17วันจะได้ตั๋วแปรรูปและ16วันจะได้299ก็คือสามารถปั๊มใช้ bug ปั๊มเพชรได้ครับไม่ใช่ bug ปั๊มเพชรดิเป็นวิธีเขาเรียกว่าเป็นวิธีห้องแลบละกันนะผมจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งเนาะใครที่สงสัยว่าใครทำห้องแลบอะห้องแลบเนี่ยมันได้800 900เพชรกันเยอะกันจังนะครับผมจะมาทำให้ดูแล้วกันเนาะส่วนอันนี้จะเป็นอัญมณีนะครับแล้วก็ล็อกอินเนาะตามนี้เลยผมจะดองเพชรครับเวนนี้ผมข้ามโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ เป็นคลิปสั้นๆแล้วก็เป็นการรีวิวทุกอย่างแล้วกันนะให้ละเอียดเนาะว่าเวนนี้มันอัพอะไรมาบ้างนะครับที่เราจะได้สิทธิพิเศษจากอีเวนต์นี้บ้างนะครับก็ใหญ่ๆก็น่าจะเป็นรับสูงสุด 5,000 เพชรกับของทางด้านวิดีโอใครที่แบบว่า ใช้วิดีโอแบบยอมเสียสละดูวิดีโอเพื่อทำให้คุ้มเนี่ยก็คือรูปบาทนะครับรูปบาทนี่นะครับอย่าลืมมาทำนะไปละบ๊ายบายเจอกันครับผม